สวัสดีค่ะ ชื่อมุกนะคะ เป็น UX UI Designer นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง User Status Management นะคะ คุณรู้หรือไม่คะว่าการจัดการสถานะของผู้ใช้งานเนี่ย ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาความปลอดภัย แล้วก็เป็นการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับธุรกิจดิจิทัลได้ด้วยนะคะ ซึ่งตัว User Status Management เนี่ยก็คือเป็นระบบที่ช่วยควบคุมว่าใครสามารถเข้าถึงข้อมูลได้แบบแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะมีหลาย status ด้วยกันนะคะ อย่างเช่น Active Inactive สถานะ Suspended สถานะ Delete แล้วก็อื่นๆ เป็นต้นนะคะ ซึ่งถ้าถามว่าทำไมธุรกิจถึงต้องใส่ใจเรื่องนี้นะคะ เป็นเพราะว่าระบบนี้เนี่ยจะสามารถช่วยในการลดต้นทุนให้กับธุรกิจได้ ลดความเสี่ยงนะคะ แล้วก็ช่วยวางรากฐานให้ธุรกิจเนี่ยสามารถขยายไปได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งตัวอย่างที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะ ก็คือ Facebook เนาะ ผู้ใช้บางคนที่มีการโพสต์อะไรที่มันผิดกฎเนี่ย ก็จะทำให้บัญชีนั้นถูกระงับไปได้นะคะ หรือว่าจะเป็นบัญชีของ Google อีกเช่นเดียวกันนะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการใช้งานเกิน 2 ปีเนี่ย ระบบก็จะทำการลบบัญชีนั้นทิ้งไปนะคะ โดยระบบ User Status Management นะคะ ก็คือค่อนข้างเหมาะกับนักลงทุนมากค่ะ สามารถนำระบบนี้ไปใช้งานได้จริง แล้วก็ช่วยให้โปรเจกต์ของเขามีความปลอดภัยมากขึ้นเนาะ แล้วก็ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะควบคุมผู้ใช้งานได้นะคะ รวมถึงทีม IT สามารถวางระบบด้วยความยืดหยุ่นได้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ถ้าหากใครอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ User Status Management เนี่ย สามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้ที่บล็อกของ SennaLabs เลยนะคะ